ว่นอะไรพี่แอมโทรชวนไปเที่ยวนะเที่ยวไหนลิทิมไปตอนไหนอีกประนั้นสี่ทุ่มเลยสี่ทุ่มอ่ากลับกี่โมงตีหนึ่งตีหนึ่งอืมมันนานไหมไม่นานพอเลยเที่ยงคืนอ๋อเที่ยงคืนครึ่งซักงั้นน่ะงั้นไม่ต้องไปอเที่ยงคืนเที่ยงคืนเออหกทุ่มต้องถึงบ้านโอเคทำตามกฎด้วยมีกี่ข้อ ห้ามกินเหล้าเกินสี่แก้วห้ามยืนใกล้ผู้หญิงเข้าใจไหมครับอือถึงโตแล้วอ่ะพุ่งเข้าไปที่โตเลยเข้าใจไหมครับห้ามไปแวะโต้อื่นห้ามไปเดินวอกแวกโต้อื่นเข้าใจไหมครับพุ่งไปโต้ตัวเองเลยห้ามมองผู้หญิงที่มันสวยๆเข้าใจไหมพวกโชว์นมใส่เอวเลยอย่าไปมองห้ามยืนใกล้ห้ามไปใกล้เลยเข้าใจไหมครับอือถึงเวลาเราต้องโทรหา ถึงแล้วเราต้องถ่ายรูปมาด้วยว่าข้างๆมีใครบ้างโต๊มีใครบ้างถ่ายรูปโตงข้างให้ดูด้วยว่ามีใครบ้างอเออบอกด้วยว่าที่โต๊มีใครบ้างเออเออโอเคไลน์ไปต้องตอบตอบเออห้ามเกินห้านาทีนะห้านาทีห้านาทีต้องตอบไลน์อ่าถ้าไม่ตอบมึงตายโอเคโอเคมองคนอื่นขอยมึงตาบอดเออเข้าใจไหมโอเคเออถ้ากูไลน์ไปมึงไม่ตอบมึงตายโอเค กูไม่ไปแล้วเออนั่นแหละสิ่งที่กูต้องการไ่อาบน,น,น้ำนอนเลยแต่